สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดเดวายจะพามาดู อ้อยนะคะ อ้อยที่เขาบีบคั้นเอาน้ำแล้วนะคะ แอดเดวายถามเขาว่า ประโยชน์หลังจากที่ บด หรือว่าปั่นและ เปลือกเขาเนี่ยใช้ประโยชน์อะไรได้ไหม แอดเดวายไปถามเขาว่าเห็นเขาทำปั่นขายทุกวันบดขายทุกวันเนาะแล้วตัวนี้จะมีประโยชน์ไหมก็เลยถามเขาว่าเขาบอกว่ามีประโยชน์ ครั้งก่อนก็พอเสร็จแล้วเขาก็เอาไปให้วัวให้ควายนะคะ วัวควายเขาก็กินเนาะ แต่มาหลังๆมาวัวควายไม่กินเลย วัวควายไม่กินเลยเขาเลยบอกว่าเอาไปทิ้งเฉยๆเขาบอกว่า เราก็เลยถามว่ามีประโยชน์ไหม โดยที่ว่าเขาบอกว่า เอาไปตากแห้งนะคะ ให้เอาไปตากแห้ง และใช้เป็นยากันยุงนะคะไล่ยุงได้ นะคะเขาบอกว่าถ้าแห้งเสร็จแล้วให้ นำยากันยุงไปใส่ตรงกลางนะคะตรงกลางเนี่ยแล้วก็ใช้อ้อยเนี่ยประกบกันอย่างนี้นะคะ ประกบกัน แล้วก็ไปจุดไฟนะคะทีนี้มันจะมีทั้งยากันยุงแล้วจะมีทั้งชานอ้อยเปลือกอ้อยนี่นะคะ ทำให้เป็นยากันยุงไล่ยุงนะคะ ตามหลักแล้วบอกว่าโบราณเขาทำอย่างนี้ตั้งแต่ว่า วัวควายเขาอยู่ในเล้าเนาะยุงมันเยอะเขาบอกเขาเอาใช้อ้อยนี่แหละ เอาใช้อ้อยนี่แหละที่เขาปลูกไว้ในไร่น่ะ เมื่อคั้นน้ำหรือว่าไม่คั้นเขาก็มาทุบทุบทุบ ทุบแล้วก็เอาไปตากแห้งนะคะ ตากแห้งแล้วก็ นำมาจุดเหมือนที่บอกไปแล้วนะคะ นี่แอดไวอยากพิสูจน์นะคะก็เลยบอกว่างั้นก็ขอเปลือกอ้อยที่เขาจะทิ้งนี่เนาะถ้าวัวควายไม่กินแล้วก็ขอเข้ามานะคะ เราจะตากให้เขาให้แห้งนะคะแล้วจะมาลองพิสูจน์ดูว่าจะใช้ได้ผลไหมเพราะว่าที่บ้านของแอดวายมีป่านะคะ ยุงเยอะเหลือเกินนะคะเพราะว่า ยุงเยอะมาก เยอะมากจริงๆค่ะ ตัวเล็กๆแต่กัดเจ็บนะคะ แอดวายเลยต้องการอยากจะพิสูจน์ ถ้าจะได้ผลยังไงแล้วแอดวายจะนำมาเสนอให้รับชมอีกครั้งนะคะตอนนี้ขอให้ตากให้เข้าให้แห้งก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ เปลือกอ้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย